Hi กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ itmild บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะ คนที่รักน้องหมาต้องดู เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมายจะมารีวิวน้องหมาของพี่เนยค่ะ มายจะมาฝึกคำสั่งนั่งก่อนเลยละกันนะคะอ่ะจูเน่ นั่ง จูเน่คะหมอบเก่งมาก ขอมือ ขอมืออ่ะเอาหรือหนูชอบให้ป้อนเหรอคะ ซึ่งพี่เนยนะคะก็คือคนที่เป็นคู่หู buddy กับพี่โค้ดหลาย ๆ คนอาจจะเห็นตามแบบว่าคลิปของ Good Day หรือแบบเสือร้องไห้หรืออะไรอย่างนี้ได้ทั่วไปนะคะ ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมาบ้างแล้วท้าความนิดนึงว่าทำไมต้องเป็นหมาของพี่เนย เพราะว่ามายเป็นคนเลือกให้เองจ้ะ เป็นน้องหมาที่หน้าตาสวยมาก ตาสีฟ้าสองข้าง แล้วก็import มาจากเกาหลีนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเราจะมีchallenge อะไรให้น้องหมา แต่ตอนนี้อยากเจอมากเพราะน้องสวยมากจริงๆ ตามไปดูเร็ว มาแล้ว โอ้โห ตายแล้วลูกสาว น้องชื่อจูเน่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะแนะนำตัวน้องจูเน่ก่อนนะคะ น้องจูเน่เป็นสุนัขพันธุ์ปอมเมอริเนียนนะคะ อายุน่าจะประมาณ 4 เดือนนิดๆไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือความพิเศษของเขาเนี่ย น้องเขาตาสองสี อย่างที่บอกไปน้องเขาตาสีฟ้าอ่อนมาก เวลาที่เราจะฝึกเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกนะคะ ก็จะมีอาหารสำคัญมาก คือสมมุติวันไหนที่เราตั้งใจที่จะฝึกอะแนะนำให้ฝึกตอนที่กำลังจะกินข้าวหรือว่าเหมือนให้ขนมแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อายุของสุนัขนะคะที่เราควรฝึกที่สุดก็คือควรอยู่ใน range ประมาณ 3 เดือนขึ้นไป ไม่ควรจะฝึกตอนที่เขาแบบอายุแก่มาก คือมายจะแนะนำสัก 3 เดือนถึง1 ขวบไม่เกิน 2 ขวบ คือจะเริ่มฝึกยากแล้ว คือถ้ายิ่งฝึกตอนเด็กๆอ่ะ เหมือนเขาก็จะแบบเหมือนมันได้ฝึกได้ฝึกได้ฝึกทุกวัน แล้วเขาก็จะทำจนแบบเป็นนิสัยเองอะไรอย่างเงี้ย มาจูเน่เรามาเริ่มฝึก ก็จะต้องมีอาหารนะคะ 1 เห็นไหม มันจะช่วยดึงดูดความสนใจของเขาได้ดีมาก คือถ้าถามมายว่าหมาตัวผู้กับตัวเมีย แนะนำพันธุ์อะไร จากประสบการณ์นะคะ ที่เคยเลี้ยงหมาทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียมายรู้สึกว่าตัวเมียง่ายที่สุด 1 คือเรื่องการขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ มันก็ฝึกได้นะ แต่ว่าตัวเมียมันจะมีความเป็นที่มากกว่า ตัวผู้อ่ะพอถึงวัยหนึ่งน้องเขาจะเริ่มแบบสร้างอาณาเขต ถ้าเลี้ยงตัวเมียเนี่ยความยากลำบากอาจจะอยู่ตรงที่ถ้าถึงอายุประมาณหนึ่งเขาจะมีรอบเดือน ควรนำน้องไปทำหมัน ตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่ก็จะดี เพราะว่ามันจะพักฟื้นไม่นานแล้วก็จะฟื้นฟูเร็ว โอ้ยเชี่ยวชาญเรื่องหมามากเพราะว่าเลี้ยงหมาเยอะจริงๆไงเรามาเริ่มคำสั่งแรกกัน มายจะมาฝึกคำสั่งนั่งก่อนเลยละกันนะคะ basic คือถ้าสมมุติอยากรู้ว่าจะเริ่มยังไงนะคะ เราจะต้องเอาอาหารมาจับไว้อย่างนี้ ถ้าเขายังไม่นั่งใช่ไหม เหมือนให้เขาแทะแทะอาหารไว้ก่อนแล้วค่อยๆ กดนิ้วลงไปจนกว่าเขาจะนั่งอ่ะสมมตินั่งยืนอยู่จะได้คะ กดให้น้องลงไปแล้วโดยที่ยังมีอาหารอยู่ที่มือนะแล้วก็พูดนั่ง แล้วค่อยปล่อย นางก็จะนั่ง อ่ะอีกทีนะคะ อ่ะจูเน่ นั่ง นางก็จะจำคือนางจะจำแบบเสียงเราคำเราอย่างเช่นคำว่านั่งถ้าเราพูดคำว่านั่งแล้วเนี่ยแล้วได้อาหารด้วยนางก็จะรู้แล้วว่าถ้าสั่งคำนี้แล้วนางทำแบบนี้นางจะได้อาหารหมาจะชอบสร้างเงื่อนไขคือนางจะแบบลองทำทุกอย่างจนกว่านางจะได้ขนมเม็ดนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาสั่งให้หมอบกันนะคะถ้าอยากรู้วิธี basic ที่จะฝึกหมาให้หมอบก็คือใช้อาหารเหมือนเดิมค่ะแล้วลากมาอยู่ใน position ที่เราต้องการแล้วก็สั่งเสร็จปุ๊บพอนางทำเราค่อยปล่อยอาหารจูเน่ มาจูเน่ขาหมอบ พอนางหมอบปุ๊บปล่อยเลยแล้วนางก็จะจำถ้าสมมุตินางยังไม่ทำเราจะไม่ให้อาหารนางกินนะคะ นี่จูเน่ขาหมอบเก่งมากคือถ้าเกิดว่านางทำท่านี้ปุ๊บแล้วยังไม่ปล่อยอาหารนางก็จะหาท่าที่นางเคยทำแล้วนางได้กินอาหารเหมือนมาแบบเสนอเงื่อนไขกับเราหลายๆตัวเลือกจนกว่านางจะได้กินแล้วก็ต้องให้คำชมนางบ่อยๆด้วยนะคะ วิธีที่จะทำให้หมา รู้จักชื่อตัวเองนะคะก็คือเราใช้ขนมเหมือนกันแล้วเราเรียกชื่อนางจนกว่านางจะมาเราจะใช้คำสั่งว่าจูเน่มานี่มาเป็นการเรียกแล้วก็ให้เขาจำชื่อเขานะคะจูเน่มานี่มา โอเคเดี๋ยวเราจะทำ3คำสั่งพร้อมกันนะคะจูเน่มานี่มานั่ง หมอบ เก่งมากค่ะเห็นไหม โอเคเรามาคำสั่งอันต่อไป challenge นางขึ้นนะคะนั่นก็คือขอมือ คือวิธีการเริ่มให้นางขอมือเหมือนเราแบบพยายามเอาอาหารมาก่อนแล้วสั่งคำว่าขอมือ ขอมือค่ะเก่งมากคือถ้าเกิดว่านางทำถูกอ่ะก็ให้ขนมแล้วนางจะจำแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ให้ใช้ขนมช่วยอาจจะวางไว้บนมือเราหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมานี่มาจูเน่มา นั่ง ขอมือ ขอมืออ่ะเห็นไหมแล้วก็ปล่อยขนมให้อะไรประมาณนี้ต่อมาค่ะ จูเน่ค่ะเรามาลองท่าใหม่ๆกันบ้างไหมคะหนูเคยทำสวัสดีค่ะหรือยัง อ่ะยัง วิธีสวัสดีค่ะใช่ไหมคะเราใช้ตัวอาหารเนี่ยจากท่านั่งนั่งก่อน แล้วเราก็เนี่ยเรายังไม่ต้องปล่อยอาหารมัน จูเน่สวัสดีค่ะโอเคเห็นไหมให้นางจำท่านี้ไว้จูเน่ค่ะสวัสดีค่ะ ฮันน่า ต่อมาคือวิธีห้ามมายจะลองเอาอาหารมาตรงหน้าแล้วมายจะห้ามไม่ให้นางกินมายให้นางรอก่อนวิธีฝึกสมาธิหมาแล้วก็ฝึกให้หมาเชื่อฟังคำสั่งเราให้ได้ดีอีกอันนึงคือคำสั่งคอยให้นางคอยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นออกจากบ้านก่อนเปิดกรงให้นางลองฝึกสั่งให้นางคอยสมมตินางจะพุ่งมาหาอาหารแล้วเรายังอยากให้นางคอยเราจะใช้มือเหมือนแบบจิ้มไปตรงกลางตัวน้องแล้วน้องจะรู้สึกตกใจแล้วน้องจะหยุดอัตโนมัติแล้วเราค่อยสั่งเดี๋ยวมายจะลองวางอาหารไว้ตรงนี้นี่นะ อ่ะคอย1 2 3 4 5กินได้ค่ะเอากิน ต่อมาเราจะลองวางทั้งชามเพราะนี่ได้เวลาอาหารกลางวันน้องแล้วเหมือนกันนะคะแล้วดูซิว่านับ1ถึง10นางจะคอยได้ไหม อ้าวกินไปก่อนอ่ะจุนี้นั่งลงคอย นับ1ถึง10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9กินได้ค่ะ กินเลยค่ะลูกสาวเอาไม่กินเหรอคะอ่ะกินได้ค่ะ เอาหรือหนูชอบให้ป้อนเหรอคะกินได้ค่ะ กินได้เก่งมากค่ะ คือหมานะมายจะบอกเลยว่าฉลาดหมดทุกตัวเราอาจจะต้องใจเย็นกับมันนิดนึงโดยเฉพาะลูกหมาอะไรเงี้ยเราอย่าเพิ่งคิดว่าทำไม่ทำไม่ทำฝึกจนกว่ามันจะทำได้คือเราจะต้องแบบเหมือนเว้นจังหวะให้นางถ้าสมมุติเราฝึกมาสักประมาณ3ครั้งแล้วนางยังทำไม่ได้ให้เล่นอะไรก็ได้ให้นางลืมไปก่อนแล้วฝึกใหม่โดยเฉพาะวัยเด็กเนี่ยมันยิ่งเป็นแบบวัยที่กำลังเรียนรู้มันก็คล้ายๆกับคนอะไรอย่างเงี้ยต้องใจเย็นๆกับมันคือหมาตัวเมียข้อดีมันอยู่ตรงที่การขับถ่ายจริงๆนะเพราะว่านางจะแบบไม่ฉี่สเปะสปะนางจะฉี่เป็นที่ถ้าหลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการฉี่มายจะบอกวิธีวาง position ถาดฉี่ในกรงคือหมาธรรมชาติของมันน่ะเวลามันอยากออกอะถ้าเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะชอบเข้าออกทางประตูใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะเวลามันอยากออกอะมันจะมาวิ่ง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 อยู่บริเวณแถวแถวหน้าประตูเพราะฉะนั้นที่ที่ดีที่สุดในการวางถาดฉี่นะคะก็คือหน้าประตูค่ะนางจะมาฉี่บริเวณหน้าประตูทุกครั้งเพราะเวลานางอยากออกสมมติแบบโอ๊ยปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่ไม่ไหวแล้วฉี่หน้าประตูทีนี้พอเวลาเราเห็นมันฉี่หรือว่าเห็นมันอึหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันอึอยู่ในจุดที่ถูกเราก็ชมนางได้เก่งมากแล้วเราก็ให้ขนมนางได้ทำอย่างนี้ 3-5 ครั้งเนี่ยนางจำได้แล้วว่านางจะต้องฉี่ต้องอึตรงนี้แล้วนางก็จะได้ขนมอันนี้เป็นวิธีง่ายๆในการฝึกหมานะคะง่ายไหมล่ะก็ดูง่ายแต่ว่าใช้เวลานะจริงๆมันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บเป็นได้เลยทุกวันนี้เลี้ยงหมาคือกางแผดฉี่ออกมาแล้วบอกเชล่าฉี่ฉี่ มาฉี่แล้วเราอาจจะต้องใช้เสียงบวกคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยให้เขาจำได้อย่างเวลาถ้าเราเห็นเขาฉี่เราก็จะอาจจะต้องแบบฉี่ฉี่ ชีหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมใช่ไหมคะ คึกมาก คึกมากน้องหมาเด็กคึกสุดๆถ้าเกิดว่าใครที่มีวิธีอะไรนะคะเด็ดๆนะคะหรือมีเคล็ดลับในการเลี้ยงน้องหมาหรือวิธีฝึกหมาก็สามารถโพสต์มาใต้คอมเมนต์นี้ได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะเอาลองไปใช้บ้างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้น้องจูเน่ด้วยนะคะ